นี่สามเอ็ด สามเอ็ดดูนี่เต้ยไอ้นิว ล็อกประตู
เจอแล้วครับบ้านเลขที่ที่เราตามหา แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนอยู่ครับ
ตอนนี้เราเจอบ้านเลขที่ครับเป็นห้องแถวแบบนี้ เป็นห้องแถวให้เช่าเลยแต่ว่า ล็อก พี่จ๋าขอโทษนะครับสวัสดีครับ พี่รู้จักเขาไหม
อ๋อเขาไปขายพลอย
ไปขายพลอย
เออ
ที่ไหนอะ
ก็ตลาดพลอย
อยู่ตรงไหนอะพี่
ในซอยศรีจันทร์
พี่รู้จักเขาไหม
ซอยศรีจันทร์รู้จักค่ะ
เหรอเขาชื่ออะไร
แต่ไม่มีเบอร์
ไม่มี
เขาเป็นคนจีนเขาอยู่คนเดียวเขา
เหรอ
เออเขามีลูกมีเมียอยู่กรุงเทพ
ฮะเป็นผู้ชายเหรอ
ค่ะ
อ้าว
คุยไปคุยมาปรากฏว่าคนที่อยู่ห้องนี้เป็นชายชาวจีนครับ เป็นไปได้ว่าคนที่ชื่อมาลียะอาจเคยพักที่นี่ แต่ยังไม่ได้ย้ายชื่อออก เราเลยจะไปคุยกับพี่อ้อซึ่งเป็นคนดูแลห้องเช่าที่นี่ครับ
เป้าหมายเดียวความหวังสุดท้ายของเรา <laughs> จะเป็นไปได้หรือเปล่าบ้านเช่าหลังที่ตามมาก็ผิดเป้าซะงั้น สวัสดีครับขอโทษนะครับผมอันหลังไหนบ้านพี่อ้อจ๊ะ
อันนี้ครับ เนี่ยครับ
อ๋อคนไหนพี่อ้อเอ่ย
เนี่ยครับกำลังพูดเลยครับ
อ๋อ <laughs> สวัสดีจ้าพี่อ้อ
ครับสวัสดีครับ
แม่ชื่อมาริยะจิกากร และทีเนี้ยหนูไปเช็คมาไปอยู่กับเขาอ่ะมีชื่ออยู่ในบ้านเลขที่สาม หนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาเคยมาเช่าตึกตรงนั้นอยู่แล้วไม่ได้ย้ายชื่อออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวก่อนนะมันมีสามสิบห้า สามสิบเอ็ดบ้านใครวะเดี๋ยว สามสิบเอ็ดใช่บ้านตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ครับผม
บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านซักอบรีดอ่ะ โอเค
เดี๋ยวแป๊บเดียว
จ้ะ
น้องรอก่อนแป๊บเดียว
พี่เขาจะบอกว่าไม่คุ้นก็ไม่เชิงเนี่ยพี่เขาเริ่มเริ่มตังหงิดใจขึ้นมาแล้วขอไปดูใช่
เขาขอขอไปดูใช่ไหมโอเค
ก็ภาวนานะครับความหวังสุดท้ายของเราที่มีนาจะได้เจอคุณแม่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ
พี่อ้อหายไปสักพัก แกก็กลับมาพร้อมกับคำตอบ
ไอ้บ้านเลขที่นี้ มีไอ้จ้า ขอดูอีกทีชื่อ
เฮ้ย ใครนะเมียอาจารย์ใคร
เดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะ อาจจะเป็น ห้องแถวใกล้เคียงหรือเปล่าที่เป็นเลขที่สามหรืออะไรหรือเปล่า อ่าลองไปดูอีกทีเนาะลองไปดูเนาะ
ได้ได้โอเค
อ่า
ไปแล้ว
แถวนี้ไม่ใช่แน่ๆ พี่อ้อเลยพาเราไปที่ห้องเช่าที่คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้อีกที่หนึ่งครับ เมื่อเราได้คุยกับเจ้าของห้องพักแห่งนี้ แต่ก็กลับได้คำตอบที่ต้องผิดหวังครับ
ไม่มี
แล้วถ้าถ้ามีแล้วก็ต้องพวกเราต้องเห็นกันเนาะมีอ่ะ
แต่มีป้าอยู่คนที่อย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีไฝอะแต่ไม่ใช่อะ
เขาจะมีไฟไฟอยู่ตรงกลาง แต่เห็นในรูปครั้งเดียว จำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับแม่
นานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
สุพรรณลาดลีแถบนั้นนะ
เออก็ไม่แน่นะแกแกอยู่ห้องไหนอะบ้านไหน
อายุสักเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นเขาอยู่ข้างครอบครัวนะพ่อแม่ลูกนะ
ใช้คำว่าตอนนั้นแสดงว่าตอนนี้
สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
ไม่อยู่แล้วเหรอ
เขาย้ายไปตั้งนานแล้ว
มันทะเบียนบ้านของไอ้
ตามหาคำตอบกันอยู่พักใหญ่จนกระทั่งพี่อ้อคิดออกครับว่าอดีตคนชื่อมาลียะเคยมาเช่าห้องแถวตรงนี้อยู่จริงๆและเธอก็ให้เบอร์โทรกับทีมงานครับเราจึงได้โทรและติดต่อหาแม่มาลียะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า